เพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผมมื้อนี้สิมาให้แนวทางลาวพัฒนาวันจันทร์ที่28สิงหา2566มื้อวันศุกร์กับบ่เขาพี่น้องจับคู่บ่เขาเอาเบิ่งเลขที่มันออกกัน จันทร์พุธศุกร์มีแต่3003เนาะพี่น้อง จันทร์พุธศุกร์ วันจันทร์ออก00390วันจันทร์ ที่21ออก03วันพุธออก30ออก30ลาง วันศุกร์ที่25ออก803ออก03เลขล่างออก58จันทร์พุธศุกร์30หลัก03อันนี้เขาตะเลขวิ่งของแอดเขาตะเลขวิ่ง1กับ0เน้นที่0เข่า0ส่วนจับคู่ก็มีแต่04เป็นหยังจังว่าจับ03มันก็ออกมาแล้วจันทร์ก็ออกพุธก็ออกแล้ว วันศุกร์ก็เลยบ่จับ ก็จับแต่04 03เนี่ยบ่จับว่ามันออกแล้ว2งวด ก็เลยบ่จับ ก็เลยมา03เนาะพี่น้อง03บน ส่วนจับนี่ก็เป็นตัวเน้นพร้อมพี่น้อง04มาออก03ส่วนเลขวิ่งกับเข่า0เน้นที่0เข่า0อยู่พี่น้อง เอาเข้าก็มาตามกันต่อวัน จันทร์ที่28สิงหา2566วันจันทร์28 66ลาวพัฒนา 03 56 7 7 8 0 1 0ก็ยังติดมีมาอีก 0ก็ติดมาอีก จับคู่บนล่าง 7 5 7 6 7 8เลขในตารางมานำกันได้พี่น้องมาดูพร้อม85 86 81 50 60 70ก็ติดศูนย์มีมาอีก บนล่างวิ่งลูด8บนล่างวิ่งลูด8กับ5บนล่างวิ่งลูด8กับ5 เน้นที่8เน้นที่8
เสื้อกันหนาวมันคือบ่ใส่ให้มัน ขี่รถลงท่อลง
ส่วนจับคู่85 86 81 78ตัวกันตัวร่อง งวดนี้เน้น4คู่เพราะว่าเน้นติด8เนาะพี่น้องเน้นติด8เน้นที่ติด8 8 7 8 1 8 6 8 5อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอครับผม ลาวพัฒนาวันจันทร์ที่28 สิงหาคม 2566เลขติดเลขวิน0356 7801จับคู่บนล่าง75 76 78 85 86 81 50 60 70ส่วนตัวเน้นก็78 75 76เฮ้ย มัน75ตัวนี้อัน75 76ตัวกันตัวร่อง ส่วนตัวเน้นก็78 85 86 81 75 76 50 60 70ตัวกันตัวร่องนะพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลาย มันไม่ผิดไม่ถูก อ่านผิดอ่านถูก บนล่างวิ่ง8กับ5เน้นที่8ได้พี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผมมักกะจัดขัดกระพานได้ มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง เอาขอให้มันๆแห้งๆรวยๆสุผู้สุคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยด้วยครับเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม